พัดมาไม่เห็นป้ายเลยพัดเอ้ย
เห็นอยู่ครับครู
เออพัดใช้ซูมเอาหลักการซูมเอา มาครับมาครับ เดี๋ยวไปดูจากตรงคอคนหน้านายแกนเบ้ พอยังแกนเบ้แกนเบ้ โดน ครับเลยครับ ผ่านนะครับผ่านครับ มาดีมากครับ มาครับมา ดูมาไม่เห็นป้ายเลยป้ายเลย ตัวคอคนหน้าไหมครับตัวคอคนหน้าไหมครับ
เอ้าพี่เฮีย